ถ้าคุณจะปักหลักปักปักธงแล้วอ่ะคุณต้องเริ่มต้นทำนะคะ ครูจะบอกให้ค่ะ ครู ทำทุกปีทำปีนึงอาจจะหลายๆครั้ง สิ่งแรกเลยนะทุกคน ขอขมากรรม ทำเถอะ ทำให้ได้บ่อยที่สุดครูทำทุกวันนะคะสวดบทขอขมากรรมเกือบทุกวันใช้คำว่าเกือบดีกว่าเผื่อมีวันไหนลืมเกือบทุกวัน เราไม่ต้องจุดธูปค่ะแล้วกิ้งน้ำหอมขอขมากรรมได้ทุกที่ในห้องนอนในห้องพระในห้องโถงหน้าห้องเอ่อหน้าบ้านหลังบ้านอยู่จุดไหนขอขมากรรมได้หมดเลยเจ้ากรรมนายเวรเราอยู่ทุกจุดค่ะ ขอขมากรรมหนึ่งแล้วนะ สอง จดได้จดจำได้จำ สอง สิ่งที่คุณต้องไม่ลืมเลย กราบขอพรพ่อแม่ ไปกราบให้พรพ่อแม่แล้วพ่อแม่จะให้พรคุณกลับคืน ต้องทำ ทำด้วยใจบริสุทธิ์ทำด้วยจิตใจที่ดีใครที่พ่อแม่ไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เราไปที่วัดพ่อแม่เสียชีวิตเราไปที่วัดหรือบางคนไม่ใช่เป็นคนพุทธคุณสามารถทำได้ค่ะโดยการระลึกถึงนะคะแล้วหรือขอขมาหรือทำตามวิถีของคุณเลยที่คุณสามารถส่งบุญให้ท่านได้แล้วท่านจะให้พรนั้นกลับคืนคุณพ่อแม่เราไม่ว่าจะเป็นดวงจิตวิญญาณหรือเป็นคนตัวเป็นๆทุกคนคำว่าพ่อแม่ลูกอ่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสายใยและเลือด สายเลือดสายใย เราให้อะไรท่านไปท่านให้กลับ สิ่งที่ครูบอกคุณได้สิ่งแรกขอขมากรรมเดี๋ยวครูจะส่งบทขอขมากรรมไปหน้า Facebook ส่วนตัวทุกคนไปก๊อปเอานะคะทุกคนไปก๊อปเอาครูส่งบ่อยมากเพราะครูชอบส่งครูสวดแทบไม่เคยขาดเลยทุกคน แล้วตอนสวดอย่าสวดด้นด้นเดาเดาสวดไปงั้นๆสวดแบบว่า ไม่มีประโยชน์ ทุกคนไม่มีประโยชน์จริงๆ สวดต้องนอบน้อมนึกถึงขอโทษขอขมาขออโหสิกรรมนอบน้อมน้อมจิตแบบว่าตั้งใจมากเหมือนเราอ่ะแบบ เราตั้งใจขอขมาคุณนะเราตั้งใจจริงๆนะแบบนี้ค่ะเหมือนอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะนี่คือสิ่งที่ครูทำตลอดสองก็คือ ไหว้พ่อแม่ ไหว้ขอพรให้พรพ่อแม่แล้วเราจะได้กลับคืนสามห้ามลืมเด็ดขาดนะคะสามไปไหว้ศาลหลักเมืองของ บ้านตัวเอง วันนี้คุณอาจจะไม่ได้อยู่ประเทศไทยอะไรที่เป็นหลักเมืองของประเทศนั้นๆอะไรที่เป็นเอ่อที่จะทำให้คุณมั่นคงมั่งคั่งที่จะทำให้คุณแบบว่ามีจิตใจที่แบบว่าเหมือน เหมือนมั่นคงอ่ะให้คุณไปไหว้ อย่างสมมติครูอยู่โคราชครูก็ต้องไปไหว้ศาลหลักเมืองโคราชใครอยู่กรุงเทพหรือบ้านอยู่กรุงเทพแต่ตัวเองไปอยู่ต่างประเทศคุณต้องหาหลักค่ะว่าต่างประเทศที่คุณอยู่อ่ะ มีอะไรที่เป็นของเมืองเมืองนั้นที่คนเขาไปกราบขอพรไปขอความมั่งคั่งมั่นคงอะค่ะคุณต้องไปกราบไหว้ท่าน ขาดไม่ได้เลยนะเรื่องศาลหลักเมือง เพราะคุณรู้ไหมว่าที่มาของศาลหลักเมือง คือพ่อบ้านพ่อเมืองที่ดูแลจังหวัดนั้นๆประเทศนั้นๆภูมิภูมินั้นๆถ้าเราได้ไปกราบขอพรขอขมาแล้วไปให้ท่านให้พรอ่ะทุกคนเราจะมั่งคั่งเราจะเป็นหลักเป็นฐาน ทำมาแล้วค่ะเชื่อมาแล้วทำมาแล้วนะคะ นี่คือแล้วอ่ะสิ่งที่สี่นะคะสิ่งที่สี่ที่คุณห้ามลืมและลืมไม่ได้เลยทุกคนห้ามลืมเด็ดขาด คุณต้องจุดธูปดอกถ้าไม่มีธูปใช้น้ำหอมหรือใช้เครื่องหอมอะไรก็ได้แทนดอกไม้ธูปเทียน กราบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกองค์ที่คุณเคารพนับถือบูชากราบหน้าบ้าน บริเวณหน้าบ้านบริเวณ ถ้าเป็นคอนโดเป็นตึกเป็นอะไรไม่ต้องใช้ธูป ใช้น้ำหอมแทนกราบกลางแจ้งให้แดดลงหัว กราบบริเวณกลางแจ้ง กราบอย่างที่ครูบอกอะค่ะ กราบส่งบุญเรานะคะไม่ต้องกลัวบุญหมดใครกลัวบุญหมดบ้างอย่ากลัวบุญหมดนะคะเพราะเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีทางค่ะที่มนุษย์อย่างเราให้ให้ท่านไปแล้วแล้วเราจะบุญหมดไม่มีทาง เราให้ท่านเท่าไหร่ท่านให้เรากลับมา ขนานับ เพราะฉะนั้นเราส่งบุญให้ท่านนะคะน้อมส่งบุญให้ท่าน บุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างไว้ดีแล้วต้องเอาบุญที่ดีแล้วนะคะไม่เอาบุญตะเปะตะปะนะคะบุญที่ข้าพเจ้าเราก็บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดได้สร้างไว้ดีแล้วนะคะไม่ต้องพูดทุกภพทุกชาติก็ได้เดี๋ยวหลายคนจะกลัวบุญหมดแล้วก็ส่งบุญให้เทพเทวดานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือบูชาทุกองค์จำไม่ได้ให้จดมาว่ามีองค์ไหนบ้างเอ่ยชื่อท่านให้หมดเลยทุกคน